Looking. Huh?
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
Put my phone.
มาชมรีวิวเนาะตัวนี้นะคะ รหัส MMI-283 นะคะ จะเป็นกางเกงทำงาน กางเกงทำงานผู้หญิงนะคะ
Is that flower?
อันนี้นะลูกค้ามันเป็นกางเกงนะคะกางเกงทำงานผู้หญิงเนาะ ก็ใช้เลยนะใส่ทำงาน
No fun for you, no fun.
ใส่ทำงาน ใส่ทำงานใส่เที่ยวได้นะคะ เป็นทรงแบบเป็นทรงกางเกงใส่ทำงานเลยนะลูกค้า สวยนะคะใช้ผ้าใหม่นะคะผ้าใหม่เกรด A ผ้าใหม่เกรด A ผ้าใหม่เกรด A เลยนะลูกค้า 45 กิโลนะคะ ตัวนี้ แค่ผ้า45 กิโลนะคะ โทนสีคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากได้โทนสีที่มันเป็นโทนสีแบบ โอ้เป็นแบบพวกดำพวกน้ำตาลพวกอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เนาะแนะนำเลยนะคะ แนะนำ เซลโอเพนช็อป พี่เพิ่งกดแชร์ให้หน่อย สวยนะลูกค้าตัวนี้เป็นงานคลาสไซส์นะคะลูกค้าท่านไหนที่ขายพวกงานแบบแนวแบบ ใส่ทำงานเนาะแนวแบบชุดทำงานนะคะแนะนำเลยนะคะพวกกางเกงนะคะ กางเกงทำงานนะคะ ผู้หญิง แต่ก็ใส่ได้ทำงานด้วยใส่เที่ยวได้ด้วยนะ ได้หลากหลายแบบแต่หลักๆก็คือแบบว่าใส่ทำงานได้เลยนะคะ สวยนะคะ เกรด A นะลูกค้าผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะคะ คลาทรงนะคะ ขากระบอก ส่วนมากจะเป็นทรงขากระบอกนะขากระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะ สวย บอกเลยสวย ใหม่ เป็นทรงที่แบบเป็นกางเกงเอวสูง ด้วยนะ
One phone. One phone.
45 กิโลนะจ๊ะตัวนี้นะคะรหัส MMI
41.
บอกมีวันเหรอ
Which one 41? Which one 41? Huh?
ไอ้บุ๊กกิ้งนะ รถคำ yes สวยนะคุณลูกค้า 45 กิโลนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นงานเกรด A ผ้าค่อนข้างใหม่เลยผ้าไซส์ ไม่เล็กนะเอวไม่เล็ก อันนี้เป็นทรงแบบเอวสูง มีทั้งแบบสีพื้นแล้วก็เป็นแบบ สีพื้นลายๆแต่ส่วนมากก็จะเป็นสีพื้น โทนแบบนี้มันใส่แบบว่ามันขายได้ตลอดนะลูกค้าคนเขาใส่แบบได้ตลอดเนาะมันเป็นโทนสีสุภาพนะคะ โทนสีสุภาพนะ นี่ถ้าเอาไปรีดอ่ะมันจะสวยกว่านี้นะ รีดให้เรียบอ่ะมันจะสวยกว่านี้เยอะเลย แต่อันนี้มันยับ อะไรนะ วันนี้ก็จะมีเด็กมา ไอเราก็พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนี่สิ น้องก็เป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษด้วยสิ รีวิวจะส่งให้ฟรีนะคะ
I thought this one is which one for you want this one?
Which one Papa you wanted?
โอเค Give me เหรอ Give me.
Which one Papa you wanted this one?
Give me. ตลกจัง
I want Hello Kitty cover wall. For you?
โอเค MMI-283 นะลูกค้ากางเกงทำงานผู้หญิงคละทรงคละไซส์เลยนะคะคละทรงคละไซส์คละโทนสีเลยขากระบอกนะลูกค้าเกรด A 45 กิโลนะคะส่วนงานแบรนด์ก็มีปนแบรนด์มาเลยนะคะ งานแบรนด์ก็มีปนแบรนด์มาเลย
Oh, it's not very good.
โอ้
It's not like auntie.
โอ้
Auntie.
แล้วหมู คือ คุณลูกค้าเดี๋ยวงานต่อไปคุณลูกค้ามันจะมีงานกางเกงในผู้หญิงกางเกงในผู้ชายหรือหมวกคุณลูกค้าอยากให้เปิดอันไหนก่อนจ๊ะ คอมเมนต์มาได้นะคะ กางเกงในผู้ชายกางเกงในผู้หญิงหรือว่าหมวกรวม ลูกค้าอยากดูอันไหน แต่เดี๋ยวก็ต้องเปิดทั้งสามอันนี้แหละไม่ต้องเลือกแล้ว แต่มีลูกค้าถามหาแบบรีวิวกางเกงชั้นในเยอะเนาะ
We do for gold. We do for gold. I just with you.
เฮ้ยโฟน
Hmm?
ซิกไหม ซิกดาว
No, this is your phone?
No
What is
cannot.
why?
I working.
Oh, it's watching you?
Yes.
รีวิวจะส่งให้ฟรีนะพ่อค้ารับไปลด300นะจ๊ะ รีวิวจะส่งให้ฟรีเลย รับเองลด300 300 300 300 บาท สวยนะ ลูกค้าท่านไหนที่ขายงานแนวนี้อยู่ ยิ่งถ้าแบบเอาไปรีดอะงานจะยิ่งสวยกว่านี้นะคะ
Can I
อะไรนะ
Can I take this out? Can I take this out?
อยู่ตรงนี้ก่อน ทำไมทิ้งเขาไว้คนเดียว สวยนะพ่อขา สวยไหมจ๊ะ
Nice.
โอเค Give me thank you.
Good job. Why your phone is such a big? Why your phone is such a big?
I don't know.
Give us big. It's full. Where's ball? Where's ball?
Give here.
Where's ball? Where you from for kid?
อ๋อ โลตัส
Where you from? Where you from? Where you from kid? Where you from?
มาเอาไปเร็ว
And you broken. What's broken? What's broken?
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ พี่เพิ่งมาไป
What's
โกโกโก
there?
เยส โกพี่น้ำพึ่ง อีพี่น้ำพึ่งแล้ว บ็อกเซอร์หนึ่งลูกกี่บาทครับ บ็อกเซอร์ของเราขายไปยัง บ็อกเซอร์ ราคาเท่าไหร่นะ ตอนนี้จัดโปรอยู่ 5,500 จ้า 5,500 จ้า รู้น้องถามอะไร มีนะคะหนึ่งลูก 5,500 บาทเลยจ้ะตอนนี้นะคะเราราคาโปรโมชั่นเนาะ ราคาโปรโมชั่น 5,500 บาทนะจ๊ะ ลดเยอะมากเซลล์ลดเยอะมากลูกค้า ซื้อช่วงเนี้ยถือว่าดีนะ เปิดรีวิวไหมครับ ตัวที่คุณลูกค้าถามเคยเปิดรีวิวแล้วนะคะมีรีวิวแล้วนะทักแชทหาแอดมินแล้วก็ขอรีวิวได้ค่ะ มีรีวิวแล้วเป็น วิดีโอก็มีแล้วก็รูปภาพก็มีนะคะ
Why you open?
เนี่ยโอเคเนี่ยนะ นี่ไง เนี่ย open already อันนี้มันก็จะเป็นโทนสีแบบมืดๆนะคุณลูกค้าเพราะมันเป็นแบบกางเกงทำงานเนาะจะเป็นแบบสีดำสีครีมสีน้ำตาลโทนสีออกสุภาพนะคะ สีกรมอะไรประมาณเนี้ย กางเกงทำงานผู้หญิงครับแบบนะจ๊ะตัวนี้ Miami 283นะ Miami 283 45 กิโลนะคะจำนวนตัวก็น่าจะ150ถึงไหม เดี๋ยวนับให้ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นรหัสใหม่ที่เพิ่งมาเนาะไม่เคยเปิดรีวิวเพิ่งเปิดครั้งแรก จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ดีกว่าเพราะว่างานอื่นที่เคยมาถ้าเป็นพวกกางเกงแบบเนี้ยทำงานแบบเนี้ยเขาจะแพ็คมา150ตัว200ตัวเลยเนาะ เขาจะระบุมาเลยแต่ตัวเนี้ยเพิ่งเปิดนะคะ สวยนะสวย ใหม่ ใหม่สะอาด มีกางเกงสเวตเตอร์ไหมคะมีนะคะแต่เป็นงานเกรด B กางเกงสเวตเตอร์มันจะมีงานเกรด B แต่มันจะเป็นขายาวนะคุณค้า มันเป็นขายาวนะคะสเวตเตอร์ แต่ถ้าคุณลูกค้าหมายถึงงานขาสั้นหมด นะคะขาสั้นหมด
Which one for you want?
Okay, thank you.
Which one for you want it?
1 2 3 4.
No, cannot. Only one.
Only one เหรอ ฉัน give me all ได้ไหมล่ะ เขียนไหม
No. No, pay for the money first.
No เหรอ
Give me the money.
How much?
Only one.
Only one 1 บาทเหรอ Give 1 บาทนะ อ่ะ No, you อย่างนี้ I give you, I give money you. Okay, thank you.
Okay, now you can talk. Thank you. No, cannot. This is not good.
อ่ะ
I can't.
You pay me 10 บาท 10 บาท
No, cannot. I can't.
โอ้ 10 บาทเหรอ
No, cannot. Cannot.
เปิดรีวิวไหมคะเก่ามากไหมไม่เก่าค่ะคุณค้า
No. This is
โอเค ไม่เก่าค่ะไม่เก่าที่เคยเปิดรีวิวมีนะคุณลูกค้า คุณลูกค้าขอรีวิววิดีโอกับแอดมินได้นะคะมีรีวิวที่เปิดกระสอบอยู่นะแล้วก็รูปภาพก็มีนะคะ รูปภาพก็มีเนาะ ลองดูรีวิวก่อนได้นะแต่ช่วงนี้ก็เป็นคนแบบไอเทมค่อนข้างขายดีนะคุณลูกค้าราคากระสอบละ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ 2,900 บาทกางเกงสเวตเตอร์ งานสวยที่เคยเปิดไปคุณลูกค้างานสวยนะคะ เป็นงานรวมที่แบบเป็นทรงที่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย เนาะใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ อ่ะลูกค้างานก็จะประมาณนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะไมอามี่283นะเป็นกางเกงทำงานผู้หญิงคละแบบเลยนะลูกค้าโทนสีก็จะเป็นโทนสีแนวแบบ แนวที่โชว์เลยจะเป็นทรงสุภาพนะคะโทนสีทรงสุภาพนะคะ ทรงมันก็จะเป็นขากระบอกซะส่วนใหญ่นะลูกค้า45 กิโลจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีนึงนะคะรีวิวจะส่งให้ฟรีรับเองลด300นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ